สวัสดีค่ะทุกคน Hi everyone, welcome to my channel. เพื่อนๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ในคลิปนี้จะพาไปเที่ยวหมู่บ้านที่สวยที่สุดในประเทศอังกฤษค่ะ คือหมู่บ้านไบบรี ไบบรีตั้งอยู่ที่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ อยู่ในแคว้นกลอสเตอร์แชร์ มีบันทึกไว้นะคะว่าวิลเลียม มอริส บุคคลที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นนะคะ ได้กล่าวไว้ว่าไบบรีนี้เป็นหมู่บ้านที่สวยที่สุดในประเทศอังกฤษ ทั้งหมู่บ้านไบบรีถูกสร้างไปด้วยหิน หินคอสเวิลด์ที่มีความเก่าแก่มีมนต์ขลัง และแข็งแรงทนทานมาก ในแต่ละปีมีนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นจำนวนมากหลั่งไหลมาเที่ยวที่หมู่บ้านไบบรีแห่งนี้ คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด จักรพรรดิฮิโรฮิโตะแห่งประเทศญี่ปุ่น ได้มี European Tour และหนึ่งในสถานที่ที่มาเยือนก็คือไบบรีแห่งนี้ และก็มีบันทึกไว้ด้วยนะคะว่าเป็นทริปที่มีความสุขที่สุด Happiest time of his life ในกลางหมู่บ้านนี้ยังมีฟาร์มปลาเทราด้วยค่ะ หากใครมี plan จะมาเที่ยวนะคะ ให้ plan มาตั้งแต่เช้าๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้ามาสายแล้วจะไม่มีที่จอดรถนะคะ ที่จอดรถหายากมาก วันที่พวกเราไปนะคะ ก็ถือว่าเราไปกันช่วงบ่าย ที่จอดรถคือเต็มหมดแล้วค่ะ เราก็ไปหาที่จอดรถเลยออกไปนอกหมู่บ้านอีก แล้วก็ย้อนกลับมาก็เดินนานพอสมควรค่ะ พวกเราเดินรอบๆหมู่บ้าน ใช้เวลาไม่นานนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีก็เดินรอบแล้ว เป็นหมู่บ้านเล็กๆค่ะ พวกเราเดินตามทางเท้าแล้วก็ชมบริเวณรอบๆหมู่บ้านไปนะคะ เพลินมากเลยค่ะ หมู่บ้านนี้ก็ยังมีคนอาศัยอยู่ปกตินะคะ แล้วตรงสนามหน้าบ้านเขาก็จะปักป้ายไว้ด้วยว่าห้ามเหยียบหญ้า เราต้องระมัดระวังตรงนี้ พอดีวันนั้นที่ไปก็เจอนักท่องเที่ยวที่อยากเก็บรูปสวยๆนะคะ ไปเดินเหยียบสนามหญ้าหน้าบ้านนะคะ ก็เลยโดนเคาะหน้าต่างให้ระมัดระวังด้วยนะคะ เตือนกันมา เราสามารถถ่ายรูปสวยๆเก็บเป็นความประทับใจไว้นะคะ แต่เน้นย้ำนะคะ อย่าไปเหยียบสนามหญ้าหน้าบ้านเด็ดขาดค่ะ ในพาสปอร์ต British นะคะ จะมีรูปของหมู่บ้านไบบรีด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมและให้กำลังใจกันตลอดมาค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เพื่อนนีจะได้ทำวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนมีความสุขกายสุขใจ เราเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ Thank you for watching, guys. See you next video. Thank you for support. Please click like, share, subscribe and ring the bell. See you next video. Bye bye. Have a good day. Take care. All the best.